อิสยาห์บทที่หกสิบเอ็ดข้อหนึ่งและข้อสามพระองค์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาปลอบโยนผู้ชอกช้ำระกำใจให้ประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลยและมอบมงกุฎแห่งความงามแทนขี้เถ้าแก่ผู้ที่ทุกโศกในซิโยนและมอบน้ำมันแห่งความยินดีแทนการคร่ำครวญในทุกวันนี้มีผู้คนมากมายในโลกที่กำลังปวดร้าวไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดนั้นจะปรากฏให้เห็นหรือไม่ก็ตามแต่เรารู้ดีว่าเราทุกคนล้วนต้องดิ้นรนต่อสู้และหลายต่อหลายครั้งคนอาจจะกำลังต่อสู้อยู่กับความกลัวและความสับสนในพระธรรมอิสยาห์กล่าวถึงชนชาติอิสราเอลซึ่งเผชิญการถูกเนรเทศอย่างรุนแรงแต่พระเจ้าตรัสกับผู้เผยพระวจนะอิสยาห์และประทานพระสัญญาว่าพระองค์จะทรงเปลี่ยนแปลงขี้เถ้าให้กลายเป็นมงกุฎงามว่าว่าเราจะกำลังเผชิญอะไรก็ตามหรือเรากำลังฝ่าฟันสิ่งใดอยู่ก็ตามและเช่นเดียวกับอิสยาห์พระเจ้าทรงคาดหวังให้เราไปประกาศให้ผู้อื่นได้รู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำสิ่งเหล่านั้นให้กับพวกเขาได้เหมือนกันการหนุนใจของท่านจะสามารถช่วยยกใครบางคนให้ออกจากความสูญสิ้นหวังได้พระเจ้าทรงรักษาผู้ที่ใจแตกสลายและทรงประทานมงกุฎงามแทนขี้เถ้า ให้เราใช้หัวใจของเรารับรู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราและชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เข้าให้ถึงใครบางคนและบอกพวกเขาว่าพระเจ้าทรงกำลังตามหาพวกเขาอยู่อย่าให้วันวันหนึ่งผ่านไปโดยปราศจากการหนุนใจใครเลยยังมีผู้คนที่กำลังปวดร้าวอีกมากมายที่พระเจ้าทรงใส่เข้ามาในชีวิตของท่านให้ช่วงเวลาเช่นนี้ท่านเก็บเกี่ยวจากสิ่งที่ท่านหว่านพระเจ้าทรงอวยพรท่านเพื่อที่ท่านจะสามารถไปเป็นพระพรให้แก่ผู้อื่นได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงมีแผนการสำหรับลูกและสำหรับมงกุฎงามนั้นที่พระองค์ทรงสวมไว้ให้ลูกแทนขี้เถ้าโปรดช่วยลูกด้วยที่ลูกจะใช้คำพูดหนุนใจคนอื่นประทานชีวิตให้กับคนอื่นและเป็นพระพรให้แก่คนอื่นแบ่งปันความรักแก่คนอื่นในนามพระเยซูคริสต์เอเมน